สวัสดีครับ นี่คือเครื่องสูบน้ำ Honda นะครับ รุ่น จี พี หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ปัญหาที่ มีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ทำการเบื้องต้นเช็ค ไฟ ไฟออกหัวเทียนนะครับหนูชอบเข้าฝาครอบสตาร์ทนะครับตัวนี้ สรุปแล้วก็คือไม่มีแรงอัดนะครับ วิธีเช็คก็คือ อันนี้อุดตรงนี้นะครับปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์เลยนะครับเดี๋ยวไฟดูดนะครับแล้วก็ ดึง ดึงสตาร์ทแล้วไม่มีแรงอัดเพียงพอที่จะทำให้เกิดการระเบิดนะครับ เรากำลังจะถอด ฝาสูบออกมาเพื่อจะบดวาล์วด้วยกากเพชรเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับเอามา ทากากเพชรแล้วก็ เคาะเคาะบดแบบบ้านๆเรานะครับ ผมจะถอดแบบ ส่วนนี้เรียนรู้ไปบางส่วนแล้วนะครับคาร์บูเรเตอร์นะครับ อถอดแบบยกออกมาทั้ง ทั้งคาบูทั้งท่อเสียเลยนะครับ กระเดื่องวาล์ว อันนี้คือ ไอ ดี เพราะอยู่ด้านคาร์บูเรเตอร์อันนี้ไอเสียนะครับ เวลาตั้งวาล์วตอนนี้ลูกสูบขึ้นสุดนะครับ วิธีเช็ค การตั้งวาล์วก็เหมือนกันก็ตั้งให้หลวมประมาณนี้นะครับ ดูดอัดระเบิดคายนะครับสี่จังหวะ เราต้องเริ่มต่อจากจังหวะดูดนะครับ หมุนเครื่องนะครับหมุนเครื่องให้วาล์ว วาล์ว ไอ ดี ตัวนี้ยุบตัวลงไปนั่นคือดูด ไอ ดี เข้าไปนะครับ แล้วก็คืนตัวนะครับ ดูดอัดต่อไปจังหวะอัดนะครับ จังหวะอัดไอเสียและไอดีต้องปิดสนิทก็คือเป็นอิสระแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะถอดฝาสูบแล้วก็ถอด กระเดื่องแบบง่ายๆรุ่นนี้เป็นก้านกระทุ้งนะครับ เครื่องยนต์เล็กจะเป็นก้านกระทุ้งนะครับ บางทีไม่มี mark ให้ดูเราก็ใช้วิธี วิธีนี้แหละครับดูด ดึงคันสตาร์ทมือสตาร์ทเนี่ยนะครับ ให้ ไอ ดี ยุบตัวลงไปเป็นจังหวะดูดนะครับ เราก็ตั้งจังหวะอัดเหมือนกันนะครับ ยุบตัวคืนตัวขึ้นมาแล้วก็ overlap ระหว่าง ไอ ดี ไอเสียนะครับแล้วดูลูกสูบนะครับมีไฟฉายส่องเข้าไป ลูกสูบก็จะขึ้นสุดในจังหวะอัดนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ จังหวะอัดกับจังหวะคายลูกสูบขึ้นสุดเหมือนกันนะครับ หรือหาวัสดุที่เป็นเป็นพลาสติกนะครับแหย่ดูลูกสูบนะครับ นี่นะครับ การตั้งวาล์วนะครับ อย่างน้อยๆคลิปนี้ก็จะอาจอาจ จะพาท่านตั้งวาล์วเป็นนะครับ ดู กระเดื่อง ไอ ดี ยุบตัวนะครับ ผมจะดึงนะครับ ดึง หรือถอดออกเอามือหมุนล้อแม่เหล็กก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีตัวดึงเราก็ไม่ต้องอาหาทิศทางนะครับ ทิศทางล้อแม่เหล็กหมุนในทิศทาง ตามเข็มนาฬิกานะครับ ไอเสียยุบตัวต่อไปเป็น ไอ ดี ยุบตัวแล้วนะครับ ก็คือจังหวะดูดนะครับ เห็นไหมครับ ยุบตัวแล้วครับ คืนตัวมาแล้วครับ อ่าต่อไปก็เป็นจังหวะอัดนะครับ เราก็ดู หาอะไรไฟฉายส่องนะครับ ก็ได้ ถ้าหากว่าดูมาร์กลำบากนะครับ อ่าดันขึ้นมา อันนี้ใช้สายยางแหย่เข้าไปนะครับ นี่ครับ ดันขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าขึ้นมา อ่ามันกำลังจะกลับลงไปแล้วก็เราก็หยุดนะครับ เอาหนีบสายยางเลยนะครับ อ่าขยับดูกระเดื่องเป็นอิสระก็ตั้งตั้งวาล์วก็คือปรับน็อตปรับตั้งตัวนี้นะครับ ไม่ชิดนะครับ ดูสิครับห่างเยอะเลยนะครับ เครื่องยนต์เล็ก อ่า เผื่อไว้เยอะเลยนะครับ วิธีต่อไปเราจะถอดดูวาล์วเราก็ต้องถอดกระเดื่องนี้ก่อนนะครับ ถอดกระเดื่องแล้วก็ถอดน็อต ฝาสูบสี่ตัวตัวนี้นะครับ ที่อยู่ด้านในนี้หนึ่งสองสามสี่นะครับ ถ้อยเสียตอนแรกว่าจะไม่ถอดรู้สึกจะบิดบังบังน็อตนะครับ ต้องถอดนะครับ ประเก็นเสียหายเราจะทำแบบประหยัดก็คือ ใช้กาวช่วยนะครับกาวทาประเก็นนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูภายในนะครับ ตัวนี้เป็นน็อต ปรับตั้งนะครับ ส่วนตัวนอกตัวนี้คือน็อตล็อกนะครับ น็อตล็อกเบอร์สิบปรับตั้งเบอร์สิบสี่นะครับเวลาล็อกก็ใช้ประแจเบอร์สิบสี่ปากตายกับเบอร์สิบล็อกใส่กันนะครับไม่ให้เคลื่อนที่นะครับ ปรับ มันห่างไปก็หมุนเข้าแบบนี้นะครับ แล้วขยับดูนะครับชิดไปไม่ดีนะครับห่างแบบเมื่อกี้นี้ดีแล้วนะครับโยกซ้ายขวาได้ โอ้เยอะเลยนะครับประมาณนี้ ถ้าเราจะเอาออกเราก็ถอดออกทั้งคู่เลยนะครับ เพื่อจะถอดวาล์วมาบดนะครับ เดี๋ยวถอดท่อไอเสียบังน็อตฝาสูบนะครับ กระเดื่องเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหล็กขึ้นรูปนะครับ ก้านกระทุ้งเวลาใส่ต้องส่องไฟฉายเข้าไปนะครับตัวนี้ ก้านกระทุ้งวาล์วนะครับเหมือนกันทั้งสองตัวไม่มี อะไรผิดปกติไม่มีอะไรพิเศษนะครับ น็อตปรับตั้งวาล์วนะครับขันไว้ที่เดิมก็ได้นะครับ ก็คือเครื่องยนต์อาจจะสตาร์ทติดนะครับแต่ติดยากนะครับก็คือ วาล์ว รั่วนะครับ ตัวนี้ทำไมผมไม่อยากถอดคาบูเพราะว่าปะเก็นขาดนะครับก็เลยจะถอดออกมาทั้งชุดเลย นะครับส่วนไอเสียจำเป็นต้องถอดเพราะว่าบังน็อตฝาสูบนะครับ ข้างในใช้บล็อกขันออกมานะครับ ดูกระเดื่องแตกต่างกันไหมกระเดื่องวาล์วนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างสลับกันได้ไหมนะครับ สลับกันได้ครับ มีก้านกระทุ้งนะครับ อ่านี่นะครับถอดท่อไอเสียออกนะครับ ระวังประเก็นนะครับประเก็นไอ้ท่อไอเสียนะครับถอดออกแล้วก็มันจะหักนะครับจะโดนอะไรหัก อ่าก็ อ่ามีพื้นที่อ่า cover ข้างล่างบังคับระบายความร้อนนะครับเอาออก อ่าเพราะว่าเกะกะเอาติดเราจะถอดฝาสูบมันจะติดนะครับ ต้องเอาตัวนี้ออกด้วยนะครับ อ่าต่อไปก็ถอดฝาสูบอ่าบดวาล์วได้เลยนะครับ อ่า อ่าลืมไปนะครับเราสามารถถอด อ่าเอาเฉพาะชิ้นส่วนที่ อ่าคิดว่าไม่ ติดขัดแล้วนะครับก็ถอดแค่นี้นะครับ อ่าจะถอด cover ข้างล่างนี้ก็ต้องอ่า อ่าคลายนะครับคลายฝาครอบเฉยๆนะครับ ต่อไปก็ถอดน็อตสี่ตัวได้เลยถอดวาล์วถอดภายนอกก็ได้อ่ามามือกดเบาๆก็หลุดแล้วนะครับ อ่าสำหรับเล็บวาล์วรุ่นเครื่องยนต์เล็กไม่มีนะครับ อ่าอุตส่าห์จะไม่อยากถอดแล้วประเก็นขาดเห็นไหมครับคาบูอ้าวออกแล้วก็ออกไปนะครับ แรงขันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับขันและใช้แรง ออกเท่าไหร่ก็ลองประมาณตอนขันเข้านะครับ อ่าก็จะมีปอกอ่าปะเก็น สังกะสีนะครับ มีปอกอยู่ด้านล่างนะครับปอกน้ำมันสองตัวนะครับ อ่าจะเห็นว่าวาล์ว สกปรกนะครับเพราะว่า เครื่องยนต์ตัวนี้ไปดัดแปลงใส่พลังงานถ่านนะครับ ก็กดแบบนี้เลยนะครับ กด สปริง ปกติใส่ด้านไหนก็ได้นะครับไม่ละเอียดละออเหมือนมอเตอร์ไซค์ นะครับ เดี๋ยวดูบาวาล์วนะครับ โยกดูซ้ายขวา ไม่หลวมนะครับ บาวาล์วรั่วนะครับ บทใหม่เฉยๆก็ใช้งานได้นะครับ มีซีลซีลขาวาล์วด้วยนะครับ ซีลแบบไม่ พิถีพิถันมากเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ ดู ไอเสียซิไอเสียน่าจะร้อนแล้วก็น่าจะไหม้กว่านะครับ ไอเสียไม่มีซีลนะครับ อ่า อ่าโยกดู โอเคดูสิครับ ไอดีอาจจะไม่เท่าไหร่ไอเสียนี่ปิดไม่สนิทเครื่องยนต์สตาร์ทติดยากเลย ก็บดวาล์วทำความสะอาด ประกอบคืนนะครับ อ่านี่นะครับกากเพชร ที่ โตขึ้นมาก็เจอหรือผมก็เจอเลยนะครับอ่าเป็นยี่ห้อดั้งเดิม อ่านะครับก็ทา บ่าวาล์วนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปบดใส่ อ่า ตรงฝาสูบนะครับเคาะด้วยไขควงแบบบ้านๆเราปักปักปักไปเรื่อยแล้วก็ทำความสะอาดประกอบ แรงอัดก็จะไม่รั่วแล้วก็จะติดง่ายนั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นไกด์นำนะครับเป็นแนวทาง สำหรับแฟนคลับบุคคลทั่วไป เสื้อสูบถอดไม่ได้นะครับ เสื้อสูบติดกันกับแข้งนะครับ การขวานก็มีบางเจ้าขวานได้นะครับ ตอนนี้ลูกสูบกำลังจะเลื่อนลงนะครับ ตอนนี้เราหมุนได้นะครับ เป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับแฟนคลับที่ติดตามสาระพันคลิปคุณต้องกล้าทำนะครับผิดถูกไม่ได้จริงก็ค่อยแบกไปหาช่างก็ได้นะครับอันนี้คือลูกสูบขึ้นสุด นะครับ ตรงฝาครอบนี้น่าจะมีมาร์คให้นะครับ กรณีที่เราไม่อยากจะถอดเยอะนะครับเราก็ดู หาอะไรมาแย่ดูนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสาระพันคลิปก็จะแบ่งปัน อันไหนที่น่าจะพอทำเองได้นะครับตอนนี้หน้า เดือน หน้าฝนนะครับมีการใช้น้ำ ทำไร่ทำนานะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
แนวตันเลยเพื่อ หอดพ่อตาย